สี่ตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยในวิวเดียวนะครับผม อันดับแรกเลยครับ แมกโนเลียริเวอร์ฟรอนต์นะครับผม ก็อันดับหนึ่งนะครับ อันดับสองก็ตึกมหานครอยู่ไหน อ่า ตึกมหานครตรงนี้นะครับผม อันดับสามนี่ครับ ตึกโฟร์ซีซันนี้นะครับผม อันดับสี่ก็ตึกใบหยก เห็นกันไหมเนี่ย เนี่ยพอเห็นกันไหมครับ ตึกหลายตึกบัง ส่วนตึกอันดับห้านะครับผม น่าจะอยู่ คือจิ้มไม่เจอแต่ว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับผม เป็นอยู่แถวปทุมวันนะครับ ส่วนอันนี้ผมแถม อันดับแปด ตึกคิงบิดนะครับผม อืม ส่วนนี้ตึกกสิกรรู้สึกอยู่ที่อันดับสามสิบกว่าๆนะครับ ก็ จริงๆมุมเนี้ยน่าจะเห็นตึกเกือบทุกตึกที่สูงสุดในประเทศไทยเลยนะ แต่ว่าจิ้มไม่เจอครับผม พอดีตอนนั้นมันค่อนข้างไกลละ ก็เด่นๆอยู่ที่สี่ตึกนะครับผม